จ้า สวัสดีค่ะพี่น้องผู้ที่มักและชื่นชอบในการปลูกผักหวานป่าหรือศึกษาวิธีการปลูกผักหวานป่า ในคลิปนี้จะนำความรู้ที่เคยเป็นประสบการณ์ในการปลูกผักหวานป่านี่มาให้พี่น้องเบิ่ง มาเว้าสู่พี่น้องฟังเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ หรือแนวทางในการ อ่า ปลูกผักหวานป่า อันนี้เป็นการศึกษาด้วยตนเองว่าเป็นการลอง ลองผิดลองถูกว่าปลูกแบบใดมันค่อยสิใหญ่ ปลูกแบบใดมันจั่งค่อยสิติดสิรอด อ่า คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าผักหวานป่านี่ที่เราปลูกไว้สี่ปีเนี่ย สี่ปี ก็คือในคลิปที่แล้วนี่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าผักหวานที่ปลูกไว้สี่ปีหรือสี่ปีห้าปีนี่ปลูกไว้ในสถานที่ที่แตกต่างกัน มันสิใหญ่บ่คือกัน มันสิใหญ่บ่คือกัน อ่า การเจริญเติบโตบ่ บ่คือกัน ต้นที่ท่านเห็นอยู่นี่นี่ก็คือต้นผักหวานที่ปลูกด้วยต้น ต้นกล้า ต้นพันธุ์ที่เราซื้อ ซื้อนำรถที่เขาเจ้ามาขาย ต้นนี้นี่ต้นละสามสิบห้าบาท นี่ค่ะ คือเราซื้อมานี่ตอนแรกนี่ มันสิมีต้นลำไยนำ ต้นลำไยเป็นต้นพี่เลี้ยง เห็นบ่คะนี่ นี่ นี่คือตอลำไยที่มันตายแล้วนี่ เห็นบ่ คันเราปลูกไปนี่ก็คือต้นลำไยนี่คันบ่ คันบ่ใหญ่ก็ตาย เพราะว่าอันต้นผักหวานนี่มันสิ รากมันนี่สิไปเกาะ มันสิไปเกาะกับราก รากลำไยเพื่อที่สิอาศัยหมู่ สิปลูกเดี่ยวเดี่ยวบ่ได้ อ่า ทีนี้ทาง ทางเรานี่ก็เลยปลูกต้น ต้นตรงนี้ค่ะ ต้นตะกบ ต้นตะกบไว้เป็นต้นพี่เลี้ยง เป็นต้นพี่เลี้ยงของต้นผักหวาน เพื่อว่าถ้าต้นลำไยมันตาย มันก็สิอาศัยต้นตะกบ อ่า เคยบอกไป อ่า บอกไปแล้วว่าทาง ทางศึก ทาง อั่น สวนนี่ศึกษามาแล้วว่าปลูก ทดลองปลูกมาแล้ว ก็คือต้นลำไยนี่มันบ่ได้เหมาะที่สิเป็นพี่เลี้ยงของ ของต้นผักหวาน ก็สิเป็นต้นตะ ต้นตะกบ ต้นแค อ่า เปรียบเทียบว่าสี่ปี อ้าว สี่ปีมันเป็นหยังค่อยบ่ใหญ่ อ่า เบิ่งสถานที่ปลูกจ้ะ มัน มันบ่ใหญ่เพราะว่ายามฝนตกมานี่ตรงนี้นี่ น้ำสิท่วมพี่น้อง น้ำท่วม น้ำท่วมถึงนี่จ้ะนี่ พอน้ำท่วมถึงเรา เราระบายน้ำออกบ่ได้ เมื่อระบายน้ำออกบ่ได้ปึ๊บ บัดนี้ต้นลำไยถึงหน้าฝนมามันก็สิเหลือง มันก็สิเหลือง มันบ่ใหญ่เนี่ยค่ะ สี่ปีห้าปีนี่ถ้าเป็นจั่งซี้นี่ก็คือเฮ็ดจั่งใดมันก็สิบ่ใหญ่ มันก็สิเป็นจั่งซี้เนี่ย ก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังเพื่อเป็นการตัดสินใจปลูกว่าเวลาปลูกนี่ต้องให้หน้าฝนมานี่ต้องให้น้ำมันระบายออกได้ นี่น้ำมันสิมาขังจั่งซี้จ้ะ เพราะว่าตรงที่เราปลูกนี่มันเป็นไร่นาเก่า เป็นไร่นาเก่าแล้วบัดนี้ก็มายกร่อง มาไถยกร่องพี่น้อง พอไถยกร่องขึ้นแล้วมันก็ อ่า น้ำมันไหลไปบ่ได้ มันก็สิมาขังอยู่นำร่องจั่งซี้จ้ะ นี่ระบายออกก็ได้ส่วนน้อย มันก็มาขังก็เฮ็ดให้มันชื้น พอมันชื้นแล้วปุ๊บนี่ ต้นผักหวานมันบ่ค่อยมักน้ำ ที่จริงแล้วนะมันบ่มักน้ำ ถ้าน้ำมาท่วมเป็นจั่งซี้จ้ะนี่ มันสิบ่ใหญ่จ้ะ มันสิ มันสิอยู่จั่งซี้ของมันเลย ปีใดก็อยู่จั่งซี้ คล้ายคล้ายกับว่ามันบ่เจริญเติบโต มันก็สิ มันก็สิบ่ใหญ่ มันก็สิต่ำต่ำจั่งซี้ล่ะ มันบ่เกิดยอดแหม เพราะว่าแถวนี้นี่น้ำท่วมถึง บ่แม่นน้ำท่วมถึงก็คือน้ำขังมัน น้ำขัง น้ำขังมัน อันนี้ก็สิโนนขึ้นมาแหน่นิดหนึ่งนี่เห็นบ่คะ มันก็สิใหญ่ มันก็สิใหญ่ ต้นนี้นี่มันบ่แม่นต้นที่ซื้อมาแบบเป็นต้นกล้า เป็นต้นที่ อ่า ซื้อเม็ดมันมาเพาะแล้วก็มาฝังไว้ให้มันใกล้ใกล้ต้นตะกบนี่ค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นตะกบนี่เป็นพี่เลี้ยงของมันนี่ ถ้าคือตรงนี้นี่น้ำบ่ท่วม น้ำบ่ท่วมมันก็สิใหญ่นี่ ต้นนี้นี่เป็นปีที่สอง ปีที่สอง ปลูกด้วย ปลูกด้วยเม็ด ปลูกด้วยเมล็ด อ่า ต้นต่อมาคือต้นที่อยู่ใกล้ใกล้กันนี่สิเป็นต้นที่ปลูกด้วยต้นกล้า นี่ค่ะ มันก็สิใหญ่แซงกันจั่งซี้เดะพี่น้องค่ะ มันนั่น ก็คือตามที่เบิ่งมาแล้วนี่สรุปว่าคันเราซื้อต้นพันธุ์นี่ในราคาถูกก็สิใหญ่ช้า ใหญ่ช้ากว่าการปลูกด้วยเมล็ดจ้ะ นี่ แล้วพื้นดินของแต่ละภาคนี่มันก็บ่คือกัน ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางภาคใต้บ่คือกัน อันนี้ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่เป็นพื้นที่ของภาคอีสาน อ่า ดินมันสิถึงหน้าแล้งมานี่ดินมันสิแห้ง แห้งแข็ง อ่า ถ้าหน้าฝนมานี่ ฝนตกมาหม้องนี้น้ำก็บ่ระบาย น้ำก็ขัง ก็เลยเฮ็ดให้ต้นผักหวานนี่บ่ใหญ่ สิเป็นต้นน้อย ต้นเหลืองจั่งซี้จ้ะนี่ นี่ ก็สิบ่ใหญ่ เพราะฉะนั้นการปลูกนี่พื้นที่ก็สำคัญคือกันจ้ะพี่น้อง พื้นที่ของการปลูกก็สำคัญ ต้องให้น้ำระบายได้ดีในหน้าฝน แล้วก็หน้าแล้งเราก็ต้องให้น้ำมัน ถ้ามันเหี่ยวมันแห้งแหน่ก็ให้น้ำนิดนิดหน่อยหน่อย แต่ทางสวนนี่ตอนแรกนี่ได้ให้ปุ๋ยอยู่จ้ะนี่ ทดลอง ทดลองให้ปุ๋ยเป็นขี้ ขี้ ขี้งัว ขี้งัวที่เอามาให้มันจืดแล้วจั่งค่อยใส่ แต่มันก็บ่ได้ผลดี อ่า สรุปว่าระยะหลังหลังมานี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยจ้ะ ปล่อยตามธรรมชาติ แต่สิ่งที่เฮ็ดให้ผักหวานต้นกล้านี่บ่ใหญ่คือหน้าฝนมานี่น้ำท่วมถึง อ่า เป็นแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ศึกษาได้ตัดสินใจว่าปลูกแบบใดน่าจะดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นี่เอาไว้แค่นี้ก่อน อ่า คลิปต่อไปนี่สิมาพาพี่น้องเบิ่งวิธีการเพาะเมล็ดผักหวานนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ อ่า จบไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ